บทที่ 20 แม่ในอดีตชาติ หลวงนะครับมีโยมมาหา เด็กชายสำริดบอกสมภารวัดป่ามะม่วงหลังจากที่ท่านสรงน้ำเสร็จ อากาศช่วงบ่ายร้อนอบอ้าววิธีคลายร้อนที่ดีที่สุดคือการอาบน้ำ ผู้หญิงหรือผู้ชายเคยมาหรือเปล่า ท่านถามขณะครองจีวร ผู้หญิงครับสงสัยจะไม่เคยมาเพราะผมไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก็ไม่แน่อาจจะเคยมาตอนที่ผมยังไม่ได้มาอยู่ที่นี่ก็ได้ หลวงน้าไปดูเองดีกว่า เด็กชายตอบ งั้นก็ลงไปบอกเขาว่าเดี๋ยวข้าจะลงไป เด็กชายจึงกราบหลวงน้าแล้วเดินลงไปบอกสตรีผู้นั้น เมื่อสมภารลงมานั่งยังอาสนะหญิงสาวกราบเป็นจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วถามขึ้นว่า ท่านจำดิฉันได้ไหมเจ้าคะ ดิฉันไปถามหาท่านที่วัดพรหมบุรีแต่เขาบอกว่าท่านมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนี้ดิฉันจึงตามมา โยมมาจากไหนล่ะ ท่านถาม ครั้นจะตอบไปตามตรงว่าจำไม่ได้ก็เกรงว่าหล่อนจะเสียใจ ดิฉันมาจากบ้านไผ่กองดินเจ้าค่ะที่ท่านเคยไปบ้านดิฉันเมื่อหลายปีก่อน คำพูดของหล่อนทำให้พระเจริญนึกขึ้นได้จึงทักว่าอ้อแม่เชิญสีนั่นเองไปยังไงมายังไงแล้วนี่ อาตมาจำเกือบไม่ได้ ขอโทษนะหน้าตาโยมหม่นหมองอมทุกข์จนดูเป็นคนละคนกับเมื่อก่อน เกิดอะไรขึ้นหรือ เท่านั้นเองทำนบน้ำตาก็พังคลืนลงมา นางสาวเชิญสีร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจ สมภารวัดป่ามะม่วงปล่อยให้หล่อนร้อง ท่านเห็นเป็นธรรมดาแล้วว่าน้ำตากับผู้หญิงเป็นของคู่กัน การได้ร้องไห้จะช่วยให้ความทุกข์ของหล่อนคลายลง เด็กชายสำริดนั่งดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆเห็นคนร้องไห้ก็ใจเสียถึงจะไม่รู้ว่าหล่อนร้องไห้ด้วยเรื่องอันใดแต่ก็รู้ว่าหล่อนต้องมีทุกข์อย่างเหลือเกิน เด็กชายลุกขึ้นเดินไปที่ห้องหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กที่เขาใช้เช็ดหน้าออกมายื่นให้หญิงสาว นะเอาไว้เช็ดน้ำตาผมให้ยืม ขอบใจจ้ะหล่อนรับผ้ามาถือไว้หากมิได้เช็ดน้ำตา โยมมีทุกข์ร้อนอะไรก็ว่ามาหากพอช่วยได้อาตมาก็จะช่วยภิกษุวัย30เศษเอื้อเฟื้อ ท่านเห็นกฎแห่งกรรมของหล่อนตั้งแต่ตอนนั้นและรู้ว่าหล่อนจะต้องมาให้ช่วยเวลาผ่านไปหลายปีและบัดนี้หล่อนก็ได้มาแล้ว เจ้าค่ะดิฉันก็เห็นแต่ท่านนี่แหละที่จะช่วยดิฉันได้จึงบากหน้ามาหาถึงอย่างไรดิฉันก็เชื่อแน่นแฟ้นว่าท่านเป็นลูกชายของดิฉันเมื่อครั้งอดีตชาติ พูดเสียงปนสะอื้น โยมอดีตมันผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มา พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ให้หวนหาอดีตไม่ให้วาดหวังอนาคตแต่จงกำหนดรู้ปัจจุบัน โยมมีอะไรก็ว่าไปไม่ต้องใส่ใจกับอดีตนะโยมนะ เจ้าค่ะ หล่อนใช้ผ้าขนหนูเช็ดน้ำตาจนแห้งพยายามฝืนใจที่จะไม่ร้องไห้อีกแล้วจึงตั้งต้นเล่า คือพ่อของดิฉันตายพี่สะใภ้ก็ยุแย่พี่ชายให้มาแย่งสมบัติส่วนที่เป็นของดิฉันจนต้องฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไร ภิกษุวัย30เศษถาม เมื่อ3 ปีมาแล้วเจ้าค่ะดิฉันก็ไปไปมามาระหว่างบ้านกับศาลต้องลำบากลำบนมากจนบัดนี้คดีก็ยังไม่ยุติผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่อย่างนี้ ตอนดิฉันไปศาลใหม่ๆก็มีผู้พิพากษาบ้างอัยการบ้างมาชอบดิฉันก็ไม่ชอบเขาต่อมาก็รู้จักกับเสมียนศาลชื่อนายโท คบกันไม่นานดิฉันก็เกิดรักเขาดิฉันก็ไม่ทราบว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ผู้พิพากษาอัยการดิฉันไม่ชอบกลับมาชอบคนหากินตามตีนโรงตีนศาล พระเจริญสะดุดใจกับคำว่านายโท ทำให้ระลึกนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งกระโน้น ครั้งที่ท่านเป็นแม่ทัพและเป็นลูกชายของแม่เชิญศรีผู้นี้ นายโทได้ผูกอาฆาตแม่เชิญศรีไว้ตอนก่อนตายเฝ้าติดตามมาแก้แค้นจนได้และที่น่าแปลกคือเขาชื่อโทเหมือนเมื่อชาติที่แล้ว ทำไมดิฉันไม่ชอบผู้พิพากษาไม่ชอบอัยการแต่กลับมาชอบเสมียนล่ะเจ้าคะทำไม หล่อนทำท่าจะร้องไห้อีก เพราะเคยทำกรรมร่วมกันมาน่ะสิ ชาตินี้ก็เลยต้องมาใช้เวรใช้กรรมกัน เอาละไม่เป็นไรใช้ใช้ให้หมดเสีย ชาติต่อๆไปจะได้ไม่ต้องมามีเวรมีกรรมต่อกันอีก เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงตอบ เพราะเห็นกฎแห่งกรรมของคนทั้งสองอย่างแจ่มชัด ท่านคะอีกนานเพียงใดเรื่องฟ้องร้องถึงจะจบสิ้น อันนี้ต้องถามที่ศาลอาตมาตอบไม่ได้เพราะไม่ใช่ผู้พิพากษาแล้วก็ไม่ใช่อัยการด้วย ท่านตอบยิ้มยิ้ม นางสาวเชิญศรีรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเห็นรอยยิ้มของท่าน แล้วดิฉันจะแพ้หรือชนะเจ้าคะหล่อนถามอีก คำตอบเหมือนเมื่อตะกี้ สมภารตอบยิ้มยิ้มเช่นเคย ถ้าเช่นนั้นดิฉันก็ไม่ทราบแล้วล่ะแต่ที่ดิฉันมาในวันนี้เพราะต้องการให้ท่านช่วยเรื่องปลูกเรือนหอนายโทเขาบอกดิฉันว่าเขาจะแต่งงานกับดิฉันต่อเมื่อดิฉันสร้างเรือนหอเสร็จแล้วจะให้อาตมาช่วยอย่างไรล่ะ ก็ช่วยดูแลเรื่องการก่อสร้างดิฉันไม่มีใครเลยจริงๆเจ้าค่ะนึกว่าสงสารผู้หญิงตัวคนเดียวพ่อก็ตายแม่ก็เจ็บออดๆแอดแอด แล้วทำไมไม่ให้โยมโทเขาช่วยล่ะอาตมาเป็นพระจะไปช่วยก็ดูกระไรอยู่ ท่านพูดออกตัว เขาไม่มีเวลาเจ้าค่ะยิ่งไปกว่านั้นเขายังไม่ช่วยออกเงินค่าก่อสร้างอีกด้วย พระเจริญรู้ว่านั่นเป็นเพราะเขาต้องการจะแก้แค้น เขาเกิดมาด้วยแรงอาฆาตพยาบาทต้องการจะทำลายล้างผลาญแม่เชิญศรีให้สิ้นเนื้อประดาตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะแม่เชิญศรีได้ทำกรรมอันหนักหนาสาหัสไว้กับเขา ท่านรู้ แต่แม่เชิญศรีสิไม่รู้ เอาละ ตกลงว่าอาตมาจะช่วยเป็นธุระให้ ไหนๆก็มาขอร้องแล้วครั้นจะปฏิเสธก็ดูกระไรอยู่ ในใจนั้นท่านคิดว่าต้องการจะสงเคราะห์คนที่เคยเป็นมารดาในอดีตชาติถือเสียว่าเป็นการตอบแทนข้าวป้อนน้ำนมที่หล่อนเคยมีต่อท่าน จริงหรือเจ้าคะท่านจะช่วยเป็นธุระให้ดิฉันจริงๆหรือโอ้นับเป็นบุญวาสนาของดิฉันมิสีแรงที่อุตส่าห์บากหน้ามาพึ่ง ท่านช่างเมตตาเหลือเกิน หล่อนก้มลงกราบพระลูกชายรู้สึกปีติจนน้ำตาไหล แล้วจะลงมือสร้างเมื่อไรล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม พรุ่งนี้เลยดีไหมเจ้าคะพรุ่งนี้นิมนต์ท่านไปที่บ้านไผ่กองดินเพื่อดูทำเล คุณยายยกที่ดินให้ดิฉัน2 แปลงอยากให้ดูว่าควรจะสร้างในที่ดินแปลงไหน ทำไมไม่ถามโยมโทเขาล่ะ ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ต้องตามใจผู้นอนมิใช่หรือ เขาไม่สนใจหรอกเจ้าค่ะได้แต่สั่งให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ดิฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงยอมให้เขามาบงการชีวิตดิฉันใช่ว่าจะเป็นคนยอมใครง่ายๆแต่ทำไมถึงได้มายอมคนคนนี้ก็ไม่ทราบ เพราะเคยสร้างกรรมทำเวรไว้กับเขานะสิ พระเจริญเผลอพูดออกมา ดิฉันนะหรือดิฉันไปสร้างกรรมทำเวรไว้กับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าคะ นางสาวเชิญศรีรู้สึกข้องใจ สมภารวัย30 เศษจึงพูดกลบเกลื่อนว่า จะเมื่อไหร่ก็ช่างเธอโยมเรื่องมันแล้วไปแล้ว อาตมาเพียงแต่อยากจะบอกว่าผลมันเกิดจากเหตุผลก็คือวิบากเวลานี้โยมกำลังรับวิบากของกรรมที่โยมได้ก่อไว้ตั้งแต่ครั้งอดีต ทางที่ดีที่สุดคือต้องก้มหน้าก้มตารับเวรที่ทำกรรมที่ก่ออย่าได้ปฏิเสธทุกข้อหา การทำกรรมก็เหมือนเราเป็นหนี้เขาใช้กรรมก็คือใช้หนี้เมื่อใช้แล้วก็เป็นอันหมดหนี้หมดสินกันข้อสำคัญคืออย่าไปสร้างหนี้ใหม่ขึ้นมาอีกอาตมาพูดอย่างนี้โยมพอจะเข้าใจใช่ไหม เจ้าค่ะดิฉันจะพยายามทำที่ท่านแนะนำ ว่าแต่ว่าวันพรุ่งนี้ท่านจะไปดูแลเรื่องการปลูกเรือนหอให้ดิฉันได้หรือเปล่าเจ้าคะ พรุ่งนี้เป็นวันพระอาตมาทิ้งญาติโยมไปไม่ได้หรอกขอเป็นมะรืนนี้ก็แล้วกัน แล้วโยมล่ะมายังไงจะกลับยังไง ดิฉันมาเรือโดยสารเจ้าค่ะคิดว่าเสร็จธุระแล้วก็จะกลับถ้าเช่นนั้นดิฉันเลยถือโอกาสกราบลานะเจ้าคะ วันมะรืนจะคอยต้อนรับท่านอยู่ที่บ้าน หล่อนกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วจึงคลานออกมา ไม่ลืมที่จะส่งผ้าขนหนูคืนให้เด็กชายสำริดผู้ซึ่งตามมาส่งถึงท่าน้ำพระเจริญทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับมารดาในอดีตชาติ รู้อยู่ว่าแม้ตัวท่านเองก็ต้องใช้กรรมเช่นเดียวกับแม่เชิญศรี แม้จะไม่ยึดติดอยู่กับภพชาติในครั้งอดีต แต่เมื่อกรรมมาปรากฏก็ต้องชดใช้ไปตามหน้าที่ หมดกรรมเมื่อใดจะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในสงสารสาครอีก บัดนี้ท่านได้ตระหนักแล้วว่าการเกิดเป็นทุกข์การไม่เกิดเป็นสุข ยังจำพระพุทธวจนะได้ขึ้นใจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุจจาระปัสสาวะ น้ำลายน้ำหนองเลือดแม้มีปริมาณน้อยก็มีกลิ่นเหม็นฉันใด เราย่อมไม่สรรเสริญภพ แม้มีประมาณน้อยโดยที่สุดแม้เพียงลัดนิ้วมือเดียวฉันนั้น สมภารวัดป่ามะม่วงมิได้เดินทางไปบ้านไผ่กองดินแต่เพียงผู้เดียว หากมีสามเณรตุ้ยติดตามไปด้วยทุกครั้ง สามเณรตุ้ยก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดสมภารจึงต้องมาเป็นธุระเรื่องการก่อสร้างให้กับสตรีผู้นี้ทั้งที่มิได้เป็นญาติกัน ความไม่รู้ไม่เข้าใจทำให้สามเณรตุ้ยคิดเอาเองว่า สมภารกับแม่เชิญศรีเป็นคู่รักกัน ปลูกเรือนหอเสร็จเมื่อใดท่านก็คงจะศึกหาลาเพศมาแต่งงานกับหล่อน พระเจริญรู้ว่าสามเณรตุ้ยคิดอย่างไรกับท่าน อีกประการหนึ่งนายโทก็ไม่เคยเยี่ยมกลายมาให้ท่านเห็นหน้า จึงไม่มีประโยชน์อันใดที่ท่านจะต้องบอกความจริงแก่สามเณรตุ้ย รอไว้ให้เหตุการณ์มันเป็นไปตามครรลองของมัน เมื่อนั้นทุกคนก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ข่าวเรื่องสมภารมีลูกชายฝาแฝดยังไม่ทันจางหายก็มีเรื่องใหม่มาให้คนวิพากษ์วิจารณ์กันอีกว่าท่านไปปลูกเรือนหอที่บ้านไผ่กองดินและพร้อมจะลาสิกขาไปแต่งงาน เรื่องหลังดูจะรุนแรงกว่าเรื่องแรกเพราะแม้แต่ญาติโยมที่เคารพนับถือท่านก็พากันเชื่อตามนี้คนที่ไม่เชื่อเห็นจะมีนางโถกับนางแต้มเพียงสองคนเท่านั้น ทั้งนี้เพราะสตรีทั้งสองปฏิบัติกรรมฐานก้าวหน้าจนสามารถบรรลุญาณ16ซึ่งเท่ากับได้ดวงตาเห็นธรรม บุคคลเช่นกล่าวนี้จะมีจิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยไม่ว่าจะเป็นพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์ ส่วนญาติโยมที่ไม่ได้มีคุณสมบัติดังกล่าวต่างพากันนินทาว่าร้ายสมภารอย่างสนุกปาก2 เดือนผ่านไปการปลูกสร้างเรือนหอก็เสร็จเรียบร้อย สมภารกับสามเณรตุ้ยไม่ต้องเดินทางไปบ้านไผ่กองดินอีก เรื่องเลวร้ายทั้งหลายจบสิ้นลงเมื่อนายโทกับนางสาวเชิญศรีเดินทางมานิมนต์พระวัดป่ามะม่วงไปเจริญพระพุทธมนต์ในงานมงคลสมรสของตน กระนั้นคนใจบาปหยาบช้าก็ยังอุตส่าห์เอาไปพูดอีกว่าสมภารอกหัก พระเจริญมิได้หวั่นไหวกับถ้อยคำกล่าวร้ายของผู้ใดท่านยังคงปฏิบัติหน้าที่ของบรรพชิตอย่างดีที่สุด โลกธรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นอิทธารมหรืออนิถารมก็ไม่อาจครอบงำย่ำยีจิตของท่านได้ เพราะยึดพระพุทธวจนะที่ปรากฏในมงคลสูตรว่า พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติ ถูกโลกธรรมจิตไม่หวั่นไหว วันเข้าพรรษาญาติโยมมาทำบุญกันคับคั่ง นางโถกับนางแต้มทำอาหารอย่างดีมาถวายพระภิกษุสงฆ์เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงมองหน้านางแต้มก็ให้ตกใจ เพราะไม่เห็นเงาศีรษะของนางปรากฏ ท่านอุทานในใจว่าตายละโยมแต้มไม่มีเงาหัว แสดงว่าต้องตายในวันนี้ ท่านเพ่งกระแสจิตไปที่นางแต้มพยายามที่จะต่อหัวให้ ว่าคาถาอยู่นานก็ไม่อาจต่อศีรษะให้นางได้ กฎแห่งกรรมตามมาให้ผลนั่นเองนางจะต้องชดใช้กรรมในวันนี้กรรมที่ถีบสามีตกบันได นี่แหละเนาะที่เขากล่าวกันว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าแต่ไม่มีอะไรเหนือกฎแห่งกรรม นางแต้มอุตส่าห์ทำพิธีขอขมาลาโทษสามี กระทั่งปฏิบัติกรรมฐานได้ก้าวหน้าถึงขั้นได้ดวงตาเห็นธรรม กระนั้นก็ไม่อาจหนีกฎแห่งกรรมไปพ้น อย่าว่าแต่นางแต้มเลยแม้พระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์ท่านเป็นถึงพระอรหันต์ก็ยังหนีกรรมไปไม่พ้น ในอดีตชาติท่านเคยทุบตีมารดาบิดาต้องไปตกนรกหมกไหม้หลายร้อยชาติครั้นบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์เศษกรรมก็ยังมาให้ผลเป็นเหตุให้ท่านถูกพวกโจรทุบจนกระดูกแหลกเป็นเม็ดข้าวสารหัก ความที่ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์ได้เหาะหนีโจรนับร้อยครั้งแต่พวกโจรก็ยังเพียรตามมาราวี ในที่สุดท่านระลึกถึงกรรมที่เคยทำไว้กับมารดาบิดาในครั้งอดีตชาติจึงรำพึงกับตนเองว่า หนีโจรนั้นทำได้แต่หนีกรรมทำไม่ได้ รู้ดังนี้แล้วท่านจึงยอมให้โจรทุบจนกระดูกแหลก ตอนเย็นวันเดียวกันนางแต้มกลับจากทำบุญมาถึงบ้านขณะเดินขึ้นบันไดขั้นสุดท้ายก็รู้สึกหน้ามืดหงายท้องตกลงมาคอหักตาย ลูกหลานพากันตกใจและรีบไปแจ้งข่าวให้เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงทราบ สมภารรับฟังเรื่องราวด้วยอาการสงบ ด้วยท่านรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนางแต้ม ยิ่งไปกว่านั้นท่านยังรู้ว่านางแต้มจะไม่ไปเกิดในทุคติแต่จะไปเกิดในสุคติอีกไม่เกิน7 ชาติก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีกต่อไป